สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาชมแอฟทักษอร คุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยมาก ทั้งแกร่งและสตรองสุดๆ แม้ปัจจุบันแม่แอฟจะเข้าวัยเลข 4แล้ว แต่ออร่าความสวยยังเปล่งปลั่ง และเป็นสาวที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ดูดี สวยไปทุกอิริยาบถ มองยังไงก็ไม่เบื่อจริงๆ เรียกได้ว่าสวยเป๊ะ ทั้งภายในและภายนอกเลยล่ะค่ะ แต่ทำไมยังโสดมาถึงทุกวันนี้ได้ ล่าสุดก็ทำไอจีแทบแตก เมื่อแม่แอฟเปิดตัวด้วยลุคสาวหวานซ่อนเปรี้ยว ซึ่งเป็นอีกสไตล์ที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆอีกด้วย แต่ที่เด็ดและพีคไปกว่านั้นคือแคปชั่นแม่ที่บอกว่า ไหนใครเก๋า ทักมาให้หายเหงาหน่อย งานนี้บอกได้เลยว่า 10 10 10 ไปเลยจ้า ขณะที่แฟนๆต่างแห่กดไลค์ คอมเมนต์รัวๆ ภาพว่าเด็ดแล้ว เจอแคปชั่นแม่เข้าไป ก็ทำฮือฮา ขอบคุณแหล่งข้อมูล ข่าวบันเทิงที่นี่ .com ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป และเวลาอัปโหลดคลิปใหม่มา กระดิ่งจะได้แจ้งเตือนนะคะ สวัสดีค่ะ